ขัดอย่าล้างอย่าเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดไม่งั้นราคาตกได้นะครับ ซึ่งเหรียญเทรดดอลลาร์แบบนี้รับซื้ออยู่เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาท สลามและสวัสดี เอฟ ซี นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะไปนัดรับเหรียญนิดหน่อยที่ยะหานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ นัดรับที่ปั๊มปตท.อำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับ
วันนี้นัดรับเหรียญสองเหรียญด้วยกันนะครับ ที่ปั๊มปตท.อำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับ ซึ่งเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็น เหรียญเทรดดอลลาร์หนึ่งเหรียญแล้วก็เหรียญซาอุดีนะครับหนึ่งเหรียญจาก เมกะนะครับ มีเท่าไหร่เราก็รับนะครับสำหรับเหรียญเทรดดอลลาร์แบบนี้นะครับ ขอฝากอย่างเดียวครับ อย่าขัดอย่าล้างอย่าเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดไม่งั้นราคาตกได้นะครับ ซึ่งเหรียญเทรดดอลลาร์แบบนี้รับซื้ออยู่เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ ส่วนเหรียญซาอุดีเนี่ยรับซื้ออยู่ประมาณร้อยถึงสามร้อยบาทเองนะครับรุ่นนี้ไม่ได้แพงมากนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นเล็กนะครับ แต่ว่าสามารถมาขายได้นะครับ
ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันชัดๆกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับ ทั้งหมดสองเหรียญด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นรุ่น นิยมนะครับ หรือว่าเป็นเหรียญที่ต้องการในหมู่นักสะสมเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้มีเท่าไหร่เราก็รับนะครับ ก็คือชื่อว่าเหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ รับซื้ออยู่เหรียญละ สามพัน สูงสุดถึง ห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ขอฝากอย่างเดียวนะครับ เหรียญพวกนี้ห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดนะครับ ไม่งั้นราคาตกได้นะครับ ส่วนเหรียญที่สองนี่ก็จะเป็นเหรียญของประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อเงินนะครับ จำไว้ว่าถ้าเป็นเหรียญซาอุดีแบบนี้นะครับ เหรียญที่มีราคาก็คือเหรียญที่ไม่มีต้นอินทผลัม เอาจำง่ายๆนะครับ ถ้ามีต้นอินทผลัมเนี่ยแสดงว่ายังไม่รับนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้ ถึงจะรับนะครับ มีเท่าไหร่เราก็รับเหมือนกัน แต่ว่ารุ่นนี้ราคาไม่ได้แพงนะครับ แค่รับซื้ออยู่เหรียญละ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาทเองนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นเล็กครับ ถ้าเราวัดขนาดกับเหรียญเทรดดอลลาร์นี่ต่างกันเยอะเลยนะครับ อ่า นี่ พวกนี้จะหนักประมาณ ยี่สิบเจ็ด กรัมสำหรับเหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ รุ่นนี้เนี่ยมีเท่าไหร่เราก็รับจริงๆนะครับ ถ้าเยอะๆเนี่ยไปหาถึงที่เลย แต่ถ้าน้อยๆเนี่ยก็สามารถ ส่งของมาขายได้ ยกเว้นว่าอยู่ใกล้ๆผมจะ ไปยะลาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็สามารถนัดรับได้ เหมือนเหรียญนี้เนี่ยผมจะไปยะลาอยู่แล้วก็นัดรับแถวอำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับ ก็สามารถมาขายได้ ซึ่งท่านนี้เนี่ยขายผมมาประมาณสิบกว่าเหรียญแล้วนะครับ เป็น เจ้าของ คนเดิมเลยครับ ก็ก็ทยอยขายทีละเหรียญสองเหรียญอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าจะมาขายร้านผมเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าใบเซอร์ค่าใบรับรองหรือว่าค่าใบประกันสินค้านะครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ หรือบางเพจนี่เขาอาจจะหลอกเราเขาตีราคาพวกนี้ราคาหลักแสนนะครับ เพื่อที่หลอกให้เราโอนค่าใบรับรองค่าใช้จ่ายอะไรของเขานะ่ะ บางทีอาอาจจะโดนคนละ ห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับค่าใช้จ่ายเขาตีราคาแพงๆเพื่อล่อเราไงนะฮะส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผมหรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับ เช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญ one dollar หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น อี พี อี พี นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนะครับ ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับ เหรียญเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับ เอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก ยี่สิบเจ็ด กรัม จะผลิตแค่สองปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม และ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ เราดูตรงนี้นะฮะ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ ส่วนรุ่นเล็ก จะมีสามปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปด และ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเหรียญ เหรียญสเปนเนี่ยอายุสองร้อยกว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอสสามคาร์ลอสสี่พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ ยี่สิบสตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะยี่สิบสตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือห้าสิบและยี่สิบ ห้าสิบและยี่สิบที่มีราคาก็คือเฉพาะยี่สิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญรอเจ็ดนะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่สองราคาก็คือยี่สิบห้าและห้าสิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของรอห้านะครับรอห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งสองศูนย์จนถึงหนึ่งสองหก ต่อไปมาดู ช้างในพานของรอห้านะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรอสี่ รอสี่ จะคล้ายๆกับรอห้าเลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดู พดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญห้าสิบบาทวาระ ร้อยปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็วาระหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระสองร้อยบาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระสองร้อยบาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระหกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ
ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ